ครับบอสวันนี้ได้ตัวบอสมาต้องคุยกันหน่อยครับบอสเพราะว่าวันนี้ได้ยินมาว่าทีมเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขาดนักเตะญี่ปุ่นคนเดียวทัศยะนะครับเพราะที่บอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าก่อนตลาดจะปิดเนี่ยมันจะมีผู้เล่นเข้าหรือออกอีกไหมอาจจะมีคนออกก็ได้อาจจะมีคนเข้าก็ได้คนที่เข้ามาแน่ๆก็คือทัศยะส่วนต่างชาติคนอื่นแล้วก็คนไทยคนอื่นมาครบหมดแล้วก็วันที่ห้าวันศุกร์นี้เราจะจะลงทีมกับเข้าใจว่าสุราษฎร์นะครับที่สนามซ้อมของเราเนี่ย วันที่สิบเข้าใจว่าจะมีประจวบนะครับแล้วก็สิบสามมีท่าเรือประจวบที่สามซ้อมเหมือนกันแล้วก็ท่าเรือที่กรุงเทพไม่ทราบว่าสนามไหนเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม เอาพายครับ
อ่า
<laughs> ท่าเรือเขาลงแล้ว
วันที่สิบเจ็ดมี เล่นในบ้านเราเล่นในบ้านเจอกับไอ้นครศรียี่สิบเจ็ดไปเยือนบุรีรัมย์วันที่สามสิงหาเปิดบ้านพบ เมืองกาญจน์ที่ได้รองแชมป์
อ่าเมืองกาญจน์ที่เป็นรองแชมป์เอฟเอครับ
ครับ
แมตช์สุดท้ายคือวันเปิดตัวด้วยไหมครับ
น่าจะใช่ confirm ให้อีกทีหนึ่งใครว่างนะครับวันเย็นวันศุกร์วันที่ศุกร์ที่ห้าเนี้ยถ้าใครว่างก็เชิญมาดู
อ่า
มา เกมอุ่นเครื่องได้นักเตะยังไม่มีสภาพที่ที่สมบูรณ์หรอกแต่ว่าก็อาจจะเป็นการเหมือนกับให้โค้ชได้เห็น ว่าใครเป็นยังไงอะไรเพื่อเราจะไปดีไซน์การซ้อมกันต่อว่าทีมยังขาด ตรงไหนต้องเสริมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอีก สองสาม คำถามครับมีคนถามมาเรื่อง